ป้ายเมนู เอ สี่ หน้าเดียวของร้านพี่อันเลิงปอยนะคะ พี่อันนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งวันนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นชุดนี้นะคะ จะเป็นราคา สองเก้าเก้า หนึ่งแถมหนึ่ง ก็คือได้ สอง แผ่นหน้าตาแบบเดียวกันไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่จะมีค่าขนส่งนะ แจ้งนิดนึงว่าถ้าลูกค้าสั่งมาแค่ สอง แผ่นลูกค้าจะต้องชำระค่าขนส่งอีก ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับบริการปลายทางต้องขออนุญาตแจ้งจริงๆว่าทางร้านจะขออนุญาตเก็บค่าบริการปลายทางอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งเป็นเก็บปลายทาง ลูกค้าจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าลูกค้าจ่ายแบบโอนเงินนะคะ ลูกค้าจะชำระเงินเพียงแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ได้ป้ายเมนูไปเลย สอง แผ่นนะคะ แต่ถ้าดูจากในคลิปลูกค้าจะงงว่า เอ้ยทำไมเขามี สาม แผ่น เพราะว่าเขาทำกิจกรรมนะคะ วันนี้เรามีไลฟ์สดด้วย เรามีโปรโมชั่นคุ้มเยอะมากๆนะคะ แล้วก็งานของเราคือออกแบบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย ลูกค้าแค่ส่งรายการที่ลูกค้าต้องการค่ะ ทักแชทมาหาน้องแอดมินนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าหนูพี่พร้อมสั่งอ่ะ แต่แนะนำขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าเราจะมีค่าบริการค่ามัดจำนะคะ มัดจำแบบนะคะสำหรับงานเหล่านี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ่าย หนึ่งร้อย บาทเสร็จแล้ว ลูกค้าเห็นแบบแล้ว ลูกค้าค่อยโอนที่เหลือมานะ แต่แนะนำว่าถ้าลูกค้าอยากได้คุ้มกว่านี้สั่งเป็น สาม แถม สาม จะดีกว่านะคะ เพราะว่าจะคุ้มกว่าแล้วก็ได้ราคาที่ถูกใจมากกว่า ได้จำนวนแผ่นเยอะขึ้นด้วยนะคะ